Headshot ครับ เรียบร้อยครับโอ้แรงมากแรงมาก นี่ครับความตึงของธนูระเบิด หน้าไม้ระเบิดนะครับ ต้องระวังยิงโดนพวกเดียวกันนะครับอันนี้อันตราย เรียบร้อยครับ โอ้ยมันฆ่าพวกเรา เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับคนสุดท้าย คนสุดท้าย ไม่โดน จ่อขนาดนี้ไม่โดนเรียบร้อยครับ เก็บหมดครับ ยอดเยี่ยมทุกคน เยี่ยมมาก สุดยอดไปเลยครับ